ช่วยเขาถือนี้ก่อน ให้เจ้าบ่าวเต้นเพลงไม่อยู่
กดแล้วนะหนึ่งสอง
เดี๋ยวเรา
เอาละ กดแล้วนะมันไม่ดังนะไม่ค่อยได้ยินนะ หนึ่งสองสาม
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดีโคตรดีโคตรดีทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหม
Heart beats fast, colors and promise.
แต่แต่ก่ะ
พักใหม่แต่แต่ต่อ
ได้ยินไหมเจ้าบ่าวไอ้เจ้าสาวได้ยินไหมเจ้าสาว
พักใหม่แต่แต่เจ้า
แต่แต่
พักแต่แต่เจ้า
Suddenly goes away somehow.
One step closer.
เจ้าบ่าวให้แน่นนะ
มัดมัดมัดเจ้าบ่าว
คุณพ่อสมเกียรตินะครับ
เดี๋ยวเวลานั้นก็ไปปลูก
ตีนั่งข้างในไป
ประเพณีชาวเหนือ
นั่นแหละ
อะไรนะ
น่าจะเป็นประเพณีชาวเหนือ
อ๋อ
อันนี้คือมัดเจ้าบ่าวให้แน่นประมาณนั้น
แต่ก้นกล้วยคือเจ้าบ่าวเหรอ
ต้นต้นกล้วยกับอ้อยไงเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรตัวแทนเจ้าบ่าวที่ต้องแห่เจ้าบ่าวแห่เข้ามา แล้วก็มัดไว้หน้าประตูซุ้มสองฝั่ง ประมาณนั้น ต้นกูยาวมาก คือปุ๊บปั๊บมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับอ้อย
I have died every day waiting for you.
เขาบอกว่าออกเรือนก็ต้องบอกผีปู่ผีย่าเพราะประเพณีของคนเหนือ ก็ต้องเรียกผีปู่ผีย่าก่อนไม่ผี
I love you for a thousand Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing.
เราก็จะไม่รดน้ำสังนะคะ เราจะใช้เป็นวิธีการผูกแขนนะคะผูกแขนทั้งสองแขนผูกกับเงินอะไรอย่างเงี้ย
Hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
กี่รอบมีเมียกี่คนนับด้วยตั้งห้าคนคิดก่อน
วินน่ะเหรอ วินจะแต่งกี่รอบ
นี่
ซองใครอันนี้ซองซองใครให้
เอาไปเจ๊
ซองเจ๊ไปก็ได้เมื่อกี้ซองเฮ้ยซองซองให้ก่อนก็ได้ซองให้ก่อนก็ได้อ่ะสามเบอร์นะ อ้าวลุก อ้าวหนึ่ง อ่ะเบอร์สองอ่ะเบอร์สามครับเบอร์สามครับ
สัมผัส ด้วยรักที่เรา
อ่ะเบอร์อะไร
มี กัน
อยากที่ไหน อะไรนะ
ไม่กินเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันเลยเหรอ
ไม่เอาเรายกยกไอ้นั่นกันมา
เอาสัญชาตญาณเพื่อนเอา
Oh baby,
สามว่ะเอ้ย ขอดูขอดูหน้าเบอร์สามหน่อยขอดูหน้าเบอร์สามหน่อย
โอ้ฉันจะจูบเธอ
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้าย โยกขวาโยกซ้ายโยกขวา เดินเซ เดินเซดิครับเดินเซเดินเซ เดินเซ เดินเซดิครับเดินเซ ยืดอก ยืดอก ยืดอกดิครับยืดอกยืดอกยืดอก ยืดอก ยืดอกดิครับยืดอกยืดอกก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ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 
จะไม่เก็บไว้ใช้เลยเนี่ย พังแล้วมึง
หายขึ้นจนหัวหัก
แป๊บมึงห่อเองหรือเปล่า
ห่อเอง
ห่อเองใช่ไหม
ไม่ใช่
ว่าแล้ว
เขาห่อ
ลึกลับซับซ้อนเหลือเกินสองชั้นสามชั้นดูดิ
เขาเหรอถามห่อ
พัดลมฮาตาลิพิชิ
อ่ารู้ได้ไงว่าอากาศร้อนอ่ะเปิดเลย
ระวังแตกมาจากบริษัทชิโน่
เปิดเลยเปิดเลย
อยู่อะไรวะแก้วแชมเปญ จากเฮียแป๊บไปเฮียขาม ไม่ยอมมาขอของขวัญอย่าโยนใครจะเห็นของมึง เออทุกคนไม่มีใครมีน้ำใจกับกูเลย
ที่รักถ่ายตอนนี้ตอนแกะ
เอาไอ้ของของมึงอะ
กูก็ช่วยมึงไปกำลังใจให้มึงเนี่ย
เออด่าเลย
วุ่นวายมากเลยเนาะการแกะเนี่ย
แกะยากแกะเย็นเนาะ
หมอน
อ้าว
เป็นกูนะกูเห็นสองคนเดี๋ยวกูจะไม่แต่ง
อ้าว
หมอน
ฮอปเปอร์ที่นอน
นี่ก็หมอนอยู่นั่นแหละมึงอยากได้ไหมดูสภาพเลย
เออ
ถ้าคุณน่าจะแกะก่อนแล้วคุณจะได้ไม่ต้องซื้อ มีก็อีก
หมอนสกินเลย
อันนี้วิ
หมอนสกินชื่อด้วย
น่ารัก
เออขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้
หวินกับหวินกับไม้ หวินกับไม้
หมอนสกรีนน่ารักอุ้ยสแกนด้วยวันที่แต่งงาน
น่ารักน่ารักฝากเพื่อนหน่อยฝากเพื่อนหน่อยฝากเพื่อนหน่อย
น่ารักทำไมมึงไม่มา
เฮ้ย
จบแล้ว
อีตังไร อะไรไม่มากูเป็นไอ้แป๊บกูบอกว่าเจอกูหลังแน่